ประเด็นแรกเรื่อง เงินเฟ้อ ความจริงเงินเฟ้อถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือเรื่อง ราคาสินค้ามันสูงขึ้น ซึ่ง ประเด็นที่เกิดขึ้นสาเหตุ ก็เป็นที่ทราบกันในขณะนี้ นั่นก็คือเกิดจากภาวะราคาน้ำมัน เพิ่มสูงขึ้นมาก แล้วก็เป็นภาวะที่เกิดขึ้นทั่วโลก ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะประเทศไทยของเราแต่เพียงเท่านั้น ถ้าไปดูราคาน้ำมันเดือนพฤษภาคมปีนี้เปรียบเทียบกับปีที่แล้วในช่วงเวลาเดียวกัน จะเห็นว่าราคาน้ำมันดูไบเฉลี่ยเพิ่มขึ้น ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือพูดตัวเลขกลมๆคือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดนี้จึงส่งผลต่อต้นทุนการผลิตสินค้าและการขนส่งสินค้าที่ทำให้ราคาสินค้าเพิ่มขึ้นทั่วโลก แล้วก็ขณะเดียวกันก็ทำให้ตัวเลขเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นด้วย แต่ว่าอย่างไรก็ตามสำหรับประเทศไทยผมขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานครับว่าก็ถือว่า ตัวเลขเงินเฟ้ออยู่ในเกณฑ์ที่ดี ที่เป็นเช่นนั้นไม่ใช่รัฐบาลชุดนี้ประเมินตัวเอง แต่หน่วยงานที่ทำการประเมินก็คือ ไอ เอ็ม เอฟ ซึ่งปรากฏในรายงานเดือนเมษายนปีนี้ครับเมื่อเดือนที่แล้วนะครับเดือนที่ผ่านมา ในรายงาน World Economic Outlook ของ ไอ เอ็ม เอฟ ระบุว่าประเทศไทย อยู่ในกลุ่มประเทศที่เงินเฟ้อต่ำที่สุดในโลก ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่า ไอ เอ็ม เอฟ กำหนด กลุ่มประเทศไว้ ห้า กลุ่มทั่วโลก นั่นก็คือกลุ่มที่เงินเฟ้อสูงเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กลุ่มที่สอง ยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กลุ่มที่สาม สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กลุ่มที่สี่ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กลุ่มที่ห้าสุดท้ายที่เงินเฟ้อต่ำคือต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ประเทศไทยก็อยู่ในกลุ่มนี้ กลุ่มที่เงินเฟ้อสูงๆเนี่ยเช่นเวเนซุเอลาเฟ้อ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ แปลว่าของแพงขึ้น ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ตุรกี หกสิบจุดห้า อาร์เจนตินา ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ด อิหร่าน สามสิบสองจุดสาม รัสเซีย ยี่สิบเอ็ดจุดสาม ศรีลังกา สิบเจ็ดจุดหก เมียนมา สิบสี่จุดหนึ่ง ปากีสถาน สิบเอ็ดจุดสอง ฮังการี สิบจุดสาม แล้วก็สหรัฐอเมริกา เจ็ดจุดเจ็ด อียิปต์ เจ็ดจุดห้า อังกฤษ เจ็ดจุดสี่ ลาว หกจุดสอง อินเดีย หกจุดหนึ่ง เหล่านี้เป็นต้น แต่สำหรับประเทศไทย ไอ เอ็ม เอฟ คาดการณ์ว่าเงินเฟ้อปีนี้ของไทยจะอยู่อัตราเฉลี่ยประมาณ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คือสิ่งที่องค์กรการเงินระดับโลกเนี่ยเขาประเมิน เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าสำหรับประเทศไทยอัตราเงินเฟ้อก็อยู่ในเกณฑ์ดี แล้วก็ได้มีการจัดลำดับ เรียงตั้งแต่เงินเฟ้อสูงที่สุดของประเทศ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ประเทศทั่วโลก ปรากฏว่าประเทศไทยอยู่ลำดับ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แปลว่ามี หนึ่งร้อยหกสิบสอง ประเทศที่เงินเฟ้อสูงกว่าเรา ในโลกเมื่อเทียบ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ประเทศ อันนี้ก็คือภาพที่ขออนุญาตกราบเรียนกับท่านประธาน อย่างไรก็ตามถ้ามาดูตัวเลขข้อเท็จจริงสำหรับในประเทศไทยที่มีการติดตามตัวเลข พบว่ามกราหกห้าเราเฟ้อ สามจุดสองสาม กุมภาเฟ้อ ห้าจุดสองแปด มามีนา ห้าจุดเจ็ดสาม เมษา สี่จุดหกห้า แล้วก็เฉลี่ย สี่ เดือน สี่จุดเจ็ดหนึ่ง ก็ไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ โดยภาพรวมในตัวเลขเฉลี่ยก็เป็นไปตามที่ ไอ เอ็ม เอฟ ได้คาดการไว้ อย่างไรก็ตามทั้งหมดนี้มันก็มาสะท้อนปรากฏการณ์ที่เป็นจริง นั่นก็คือว่า เมื่อเรามาดูรายการสินค้าต่างๆแล้ว พบว่า สินค้าที่จำเป็นต่อการอุปโภคบริโภคไม่ได้ราคา ขึ้นไปทั้งหมด มันก็มีทั้งสามกลุ่มครับ นั่นคือกลุ่มที่ราคาสูงขึ้น สองกลุ่มราคาทรงตัว แล้วก็สามกลุ่มที่ราคาลดลง อันนี้ก็คือสิ่งที่ขออนุญาตที่จะกราบเรียนต่อท่านประธานครับ กลุ่มที่ราคาคงเดิมที่เราสามารถตรึงไว้ได้ก็คือสินค้าที่จำเป็นต่อการอุปโภคบริโภค สิบแปด หมวด น้ำอัดลมที่มีข่าวว่าจะขึ้นราคายังไม่มีการอนุญาตให้ขึ้นราคานะครับ ยังขายราคาเดิมครับ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่มีข่าวบอกว่าจะขึ้น สิบ ตังค์ ยี่สิบ สตังค์ยังไม่ได้มีการปรับขึ้นราคา แต่เขามีการปรับระบบการบริหารจัดการภายในของเขา เรื่องราคาแต่ละทอดจากโรงงานไปถึงผู้ขายส่งไปจนถึงเอาท์เล็ตห้างสรรพสินค้าต่างๆ แต่ราคาขายปลีกยังซองละ หก บาทคงเดิม นอกจากนั้นค่าขนส่งแพลตฟอร์มต่างๆที่เราสั่งซื้อในระบบ Delivery อันนั้นค่าขนส่งก็ยังไม่มีการปรับขึ้น นะครับ แต่ว่าก็มีหลายตัวครับที่ราคาปรับลดลง เช่น เอ ที เค ลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือราคาปรับลดลง ข้าวสารถุง ลดลง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เครื่องใช้ไฟฟ้าถ้าเราไปตามห้างสรรพสินค้าขณะนี้จะเห็นว่ามีการจัดโปรโมชั่นลดราคาเยอะเลยครับ ตั้งแต่ สิบ จนถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มี อันนี้คือข้อเท็จจริง นอกจากนั้นชุดนักเรียน เครื่องแต่งกายนักเรียนรองเท้ากระเป๋าก็ปรับลดราคาลงมาหลายรายการทีเดียว ในโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชน และแม้แต่โครงการนี้ที่จัดรถโมบายออกไปจำหน่ายสินค้าราคาถูกกระจายอยู่ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกับบางจังหวัดที่เหมาะสมราคาสินค้าก็ ขายในราคาถูกราคาพิเศษรวมทั้งปัจจุบันยังมีการจัดพาณิชย์ลดราคาสี่มุมเมือง นะครับในกรุงเทพมหานครอยู่จนวันนี้นะครับ ยาเวชภัณฑ์ ตัวเลขเฉลี่ยทั้งหมดจากการ ตรวจสอบจริงทางสถิติราคาก็เฉลี่ยลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็มีหลายตัวครับที่ราคาปรับสูงขึ้นเช่นเดียวกันอันนี้เป็นข้อเท็จจริงนะครับนั่นก็คือ น้ำมันปาล์มขวด อันนี้ราคาปรับเพิ่มสูงขึ้น ที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะเหตุว่า ต้นทุนการผลิตน้ำมันปาล์มขวดสูงขึ้นจริงสูงขึ้นเพราะว่า กระบวนการผลิตน้ำมันปาล์มขวดบริโภคนั้นมี กลุ่ม บุคคลที่เกี่ยวข้องอยู่สามส่วน หนึ่งเกษตรกรผู้ปลูกปาล์มน้ำมัน สองผู้ประกอบการเช่นโรงสกัดแล้วก็โรงกลั่นน้ำมันปาล์มขวด หรือผู้ผลิตน้ำมันปาล์มขวดบริโภคแล้วกลุ่มที่สามคือกลุ่มผู้บริโภค ทั้งสามกลุ่มนี้ต้องยอมรับความจริงว่าผลประโยชน์ขัดกัน กลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกปาล์มก็อยากให้ปาล์มราคาดีที่สุดสูงที่สุดผู้ประกอบการผลิตน้ำมันปาล์มขวดบริโภคก็อยากให้ต้นทุนน้ำมันปาล์มถูกที่สุด ไม่เช่นนั้นก็ต้องไปขึ้นราคาถ้าไม่ให้ขึ้นราคาก็ไม่คุ้มที่จะผลิตสุดท้ายจะมีปัญหาใหม่ตามมานอกจากปัญหาราคาก็มีปัญหาเรื่องปริมาณจะทำให้น้ำมันปาล์มขวดขาดแคลนเพราะผลิตแล้วขาดทุนหรือไม่มีผลกำไรแล้วเราก็ต้องมาแก้ปัญหาข้อสองแทนที่จะมีข้อหนึ่งข้อเดียว แล้วก็กลุ่มที่สามผู้บริโภคผู้บริโภคสิ่งที่อยากได้ก็คือทำไงซื้อน้ำมันปาล์มขวดบริโภคต่ำสุดแต่ถ้าต่ำสุดราคาผลปาล์มก็ต้องต่ำลงไปด้วย กระทรวงพาณิชย์ทำไงครับ สิ่งที่ผมทำก็คือใช้วิธีการแก้ปัญหา แบบ win-win model อย่างที่ผมเคยประกาศไป win-win model ก็แปลว่าโมเดลการแก้ปัญหาที่ทุกฝ่ายได้ประโยชน์ร่วมกัน ไม่ทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะต้องเสียผลประโยชน์เกินสมควรแต่ให้ทั้งสามฝ่ายอยู่ด้วยกันได้หนึ่งทำยังไงผลปาล์มก็ยังราคาดีอยู่วันนี้โลสิบ สิบเอ็ด สิบสองแล้วนะครับจาก สามสี่ ปีที่แล้วโลสองบาทกว่า ผู้ประกอบการก็พอมีผลกำไรจะได้ไม่เลิกผลิตถ้าเลิกผลิตเดี๋ยวของขาดผู้บริโภคก็ทำอย่างไรจะบริโภคในราคาที่สมเหตุสมผลไม่กลายเป็นการซื้อของที่ค้ากำไรเกินควร เราจึงกำหนดโครงสร้างราคาขึ้นมาว่าถ้าปาล์มโลเท่านี้น้ำมันปาล์มขวดต้องโลละไม่เกินเท่านี้แต่ปัจจุบันนี้เราก็ขอความร่วมมือกำกับกัน ราคาโครงสร้างวันนี้ถ้าผลปาล์มโลสิบสองเนี่ยต้องไปขวดหนึ่งเจ็ดสิบกว่าบาทครับ แต่เราก็ขอความร่วมมือว่ากดลงมาห้าบาทเจ็ดบาทสิบบาทได้หรือไม่สุดท้ายเราก็ทำสำเร็จขอความร่วมมือว่าถ้าผู้ผลิตพอมีกำไรหรือเสมอทุนขอให้ช่วยแก้ปัญหาในช่วงระยะเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อนี้ไปก่อนราคาน้ำมันปาล์มขวดวันนี้จึงปรับลงมาแทนที่จะเจ็ดสิบกว่าก็เหลือหกสิบกว่าบาทโดยประมาณอันนี้ก็คือวิธีการแก้ปัญหาของกระทรวงพาณิชย์ที่ใช้ win-win model นอกจากนั้นก็ยังใช้นโยบายเชิงรุกแล้วก็เชิงลึก เข้าไปแก้ปัญหาสินค้าแต่ละตัว เชิงรุกก็คือเข้าไปแก้ปัญหาตั้งแต่ต้นมือและเชิงลึกก็คือจะต้องดูรายตัวรายกรณีไม่ใช่ถ้าจะให้ปรับราคาอนุญาตหมด ไม่ว่าเป็นต้นทุนเท่าไหร่ถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็ไม่ยุติธรรมกับผู้บริโภคเพราะฉะนั้นการจะพิจารณาว่าสินค้าตัวไหนให้ขึ้นไม่ให้ขึ้นต้องดูตัวเลขต้นทุนของแต่ละโรงงานแต่ละกรณีจึงจะพิจารณาดำเนินการต่อไปให้ปรับขึ้นได้อันนี้ก็คือสิ่งที่ขออนุญาตที่จะกราบเรียนต่อท่านประธานเพื่อให้ได้เห็นภาพกรรมวิธีในการแก้ปัญหาของกระทรวงพาณิชย์ จนสุดท้ายในที่สุด จึงนำมาซึ่งการกำหนดหรือกำกับราคาสินค้า ให้อยู่ในภาวะที่สมดุลกับทุกฝ่าย และแม้ว่ามันจะต้องปรับขึ้นไปบ้างในบางตัวแต่ก็ปรับขึ้นตามต้นทุนการผลิตและการขนส่งที่แพงขึ้นจริงเพราะราคาน้ำมันแพงขึ้นและก็แพงขึ้นทั้งโลกแต่เราจึงกำกับตัวเลขเงินเฟ้ออยู่ในระดับต่ำได้ ด้วยเหตุผลที่กราบเรียนกับท่านประธานอันนี้ก็คือสิ่งที่ขออนุญาตกราบเรียนในภาพรวมเรื่อง ตัวเลขเงินเฟ้อและราคาสินค้านะครับ